เยี่ยมชมแปลงทุเรียนมูลซันคิง นะครับตรงนี้อยู่ใกล้ซอย8นะครับซอย8สุราษฎร์นะครับขุนทะเลซอย8ครับที่สุราษฎร์ นะครับตรงนี้ มูลซันคิงแปลงนี้6ปีแล้ว นะครับ นี่แปลงมูลซันคิง แล้วแปลงนี้นะครับลูกค้าเอาเพลี้ยไม่อยู่ด้านบนเพลี้ยจะเยอะมากเลย นะครับเห็นไหม ตรงนี้เพลี้ยจักจั่นฝอยลง ใบจะเหี่ยวแล้วก็จะร่วงเดี๋ยวเป็นก้านธูปนะครับนี่เราเป็นก้านธูปแล้วตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำทุเรียนยอดอ่อนออก ต้องเอาเพลี้ยให้อยู่นะครับ ถ้าเอาเพลี้ยไม่อยู่ทุเรียนใบจะไม่สวยเลย นะครับนี่แปลงนี้เอาเพลี้ยไม่อยู่ถ้าเอาเพลี้ยอยู่ก็จะสวย นะครับมูลซันคิงใบจะฝอยจะเล็กแบบนี้นะครับมูลซันคิง ใบจะฝอยใบจะเล็กนิดหนึ่งนะครับไม่เหมือนทุเรียนหมอนทอง นะครับตรงมูลซันคิง นะครับแปลงนี้6ปีแล้ว นะครับแต่ว่า นะครับรอบนี้เพลี้ยลงแรงมาก นะครับอยู่ใกล้สวนยางนะครับเพลี้ยลงพอเพลี้ยลงด้านบนนะครับลูกน้องอาจจะฉีดยาไม่พอ นะครับฉีดยาไม่ถึงยาฆ่าเพลี้ยไม่ถึงก็ทำเพลี้ยกินยอด นะครับโดยเฉพาะเพลี้ยที่อันตรายก็เพลี้ยจักจั่นฝอย อันตรายมากเลย นะครับมูลซันคิงลูกจะเขียวทรงจะยาวแบบนี้นะครับเนี่ยทรงมูลซันคิงอยู่แบบนี้ นะครับนี่คือทรงมูลซันคิงถ้าลูกกลมลูกแป้นไม่ใช่มูลซันคิง นะครับเนี่ยมูลซันคิงลักษณะลูกแบบนี้ นะครับถ้าลูกกลมลูกแป้นจะเป็นกลุ่มของ พวงมณีนะครับแต่นี่เป็นมูลซันคิงลูกจะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วแปลงนี้จะเอาเพลี้ยให้อยู่นะครับจะเอาเพลี้ยอยู่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ดีนะครับก็จะได้ผลอย่างสูง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูได้ใน YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ